เรียนผู้บริหารและคณะกรรมการจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เคารพทุกท่านในการประมวลข่าวเด่นเดือนมีนาคม 2559 โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนเข้าหมวดต่างๆสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอสรุปรายงานผลการดำเนินกิจกรรมการศึกษาดูงานเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดจังหวัดตากโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2559 เพื่อเป็นแนวทางการประชาสัมพันธ์และพัฒนาด่านภูดูของจังหวัดอุตรดิตถ์กิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-4 มีนาคม 2559 ที่ผ่านมา ณโรงแรมเฮือนคำฟ้ากอล์ฟรีสอร์ทอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ท่านทำหนังสือพิมพ์ข่าวสด เป็นผู้สื่อข่าวข่าวสดนะครับ
ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นสื่อมวลชนในจังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นที่หลวงพระบางเวียงจันทร์
เครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านนักจัดรายการวิทยุกระจายเสียงในจังหวัดและบุคลากรของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด
ที่นี่คุณทิติพรก็เป็น 1 วัน2วัน3 วันหรือในวันเดียว อย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะทำให้
ได้สัมผัส
จำนวน 59 คน
สิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา
เกินกว่าจำนวนเป้าหมายที่กำหนดไว้ 50 คน ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายวสันต์ชำนาญจุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปให้คำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากนอกจากนี้ยังมีการอภิปรายการค้าชายแดนกับเศรษฐกิจ
ได้ทำแล้วก็ชอบใจดีใจว่าเป็นวิธีการที่เขาทำแล้วก็จูงใจคน เป็น
ท่านพี่น้องสื่อมวลชน
พิเศษอำเภอแม่สอดและทิศทางการพัฒนาด่านภูดูของจังหวัดอุตรดิตถ์
นะครับ ท่านอาจารย์
วิทยากรโดยนายปณิธิตั้งผาติที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก
ดร. พงศ์ นะครับ ที่เคารพรัก
นางทิติพรกาสมสันที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากประเด็นคือการสร้างเมืองให้มีความพร้อม
มีเจ้าหน้าที่ไทยนั่งอยู่เนี่ยมี6 หน่วยงาน7 หน่วยงานนั่งอยู่แถว ริมแม่น้ำ
นอกจากนี้ยังมีการบรรยายประชาสัมพันธ์เพื่อการพัฒนาการค้าชายแดนและการท่องเที่ยว3 แผ่นดินโดยนายศพเกษมแงมงาม
อำเภอเมือง เราอย่าไปทะเลาะกับชาวบ้านที่มัน ยึดพื้นที่อยู่แล้วตรงไหนที่เรามองว่าโอเคตอนนั้นน้ำไม่ท่วม
นายกสมาคมนักข่าวจังหวัดตาก โดยย้ำว่าจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องดูที่จุดแข็งของตนเอง คืออุตรดิตถ์มีพื้นที่ติดสปป.ลาว ต้องเรียนรู้ที่จะปรับใช้พื้นที่ให้มีการขยายการคมนาคมโลจิสติกส์ให้สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ สื่อมวลชนจะมีความสำคัญมากในการผลักดันงานทุกด้าน ความเป็นไปได้ในระยะอันใกล้คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบครบวงจร คือไปหนึ่งแล้วเชื่อมโยงพื้นที่ไปอีกหนึ่งแห่ง จะทำให้การท่องเที่ยวมีศักยภาพมากขึ้น ต่อไปเป็นการประมวลภาพข่าวในหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ จังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีถวายราชสักการะและกล่าวราชสดุดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทย ประจำปี 2559 ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ร่วมกันรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2448 อันเป็นการวางรากฐานที่สำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศต่างเติบโตและมีความเข้มแข็งมาเป็นลำดับ จังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรและบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อนประจำปี 2559 ที่วัดคุ้งตะเภาหมู่ที่ 4 อำเภอเมืองอุตรดิตถ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดจัดขึ้นประจำทุกปีเป็นรุ่นที่ 19 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 2 เมษายน 2559 และเพื่อปลูกฝังและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวและประชาชนในสังคมต่อไปการจัดโครงการครั้งนี้ดำเนินการระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 มีนาคม 2559 มีนักเรียนและเยาวชนสมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 80 คน หมวดศาสนาวัฒนธรรมและสังคมเป็นเรื่องของงานแถลงข่าวประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นตำบลน้ำอ่างประจำปี 2559 นายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการแถลงข่าวงานประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นตำบลน้ำอ่างเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีสงกรานต์ของตำบลน้ำอ่างและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลน้ำอ่างโดยใช้ชื่อว่า ฮ่วมแอวงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ไทยยวนบ้านน้ำอ่างสืบสานวิถีไทยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2559 ณ วัดชัยมงคลเป็นการสืบสานการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านการแสดงแสงสีเสียงวิถีชีวิตชาวตำบลน้ำอ่างอดีตจนถึงปัจจุบันและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย จังหวัดอุตรดิตถ์บูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนดำเนินการแก้ไขปัญหาผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ประจำปี 2559 ที่บริเวณคลองโพมีนายสำราญเอื้อจีรวานิชนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนระดมกำลังเครื่องจักรอุปกรณ์เข้าร่วมกำจัดผักตบชวาเป็นจำนวนมาก จังหวัดอุตรดิตถ์เร่งติดตามโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้านให้มีประสิทธิภาพ สุจริตโปร่งใส ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม ตามที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณให้ทุกตำบลทุกอำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อดำเนินโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้าน ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แต่งตั้งคณะทำงานออกตรวจติดตามการดำเนินโครงการในพื้นที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมไปจนถึง 30 มีนาคม 2559 ในพื้นที่อำเภอลับแลซึ่งมีเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด คุมประพฤติสภาอุตสาหกรรม และประชาสัมพันธ์จังหวัดได้เดินทางไปตรวจติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณ และการดำเนินโครงการของอำเภอลับแลมีนายธาตรีบุญมากนายอำเภอลับแลพร้อมคณะให้ข้อมูลในการตรวจติดตาม ส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์พร้อมประชาสัมพันธ์จังหวัด คลังจังหวัด เกษตรจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ดินจังหวัดและปฏิรูปที่ดินจังหวัดออกตรวจติดตามโครงการในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลวังดิน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในพื้นที่ เป็นการใช้แรงงานของประชาชนในพื้นที่ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและเป็นการส่งเสริมความเป็นอยู่ให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในพื้นที่อำเภอบ้านโคกนั้น นายจิรพลรอดบางสถิติจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมนางสาวปาริชาติสวนใจแรงงานจังหวัดออกตรวจติดตามโครงการเมื่อวันศุกร์ที่ 25 มีนาคมเป็นโครงการพัฒนาระบบน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคหมู่ที่ 2 ตำบลนาขุม การปรับปรุงศูนย์จำหน่ายสินค้ามะขามหวานและการเกษตรหมู่ที่ 4 ตำบลนาขุม โครงการต่อเติมลำเหมืองคอนกรีตหมู่ที่ 4 ตำบลม่วง7ต้น การปรับปรุงต่อเติมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังสัมพันธ์หมู่ที่ 3 ตำบลม่วง7ต้นการซ่อมแซมศาลาอเนกประสงค์บ้านห้วยยางหมู่ที่ 7 ตำบลบ่อเบี้ย การพัฒนาปรับปรุงที่ทำการร้านค้าชุมชน หมู่ที่ 2 ตำบลม่วง7ต้น และปิดท้ายที่หมวดความมั่นคงค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีชุมนุมสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพร.ที่สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักนายวีรชัยผู้เพียงใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีชุมนุมสวนสนามเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนประจำปี 2559 เพื่อยกย่องและประกาศเกียรติคุณอปพร.ที่เสียสละอุทิศตนปฏิบัติงานเพื่อสังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องรวมถึงมอบนโยบายขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพอปพร.ให้เป็นกำลังสนับสนุนภาครัฐในการสร้างเมืองไทยให้มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติอย่างยั่งยืนในงานมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นพลังของชาติการลงนามแสดงเจตจำนงเป็นพลังที่ดีของแผ่นดินการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับภารกิจอปพร.การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการและรับมือภัยพิบัติพิธีมอบรางวัลแก่ศูนย์อปพร.ดีเด่นอปพร.ดีเด่นและการจัดพิธีชุมนุมสวนสนามมีอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจาก 9 อำเภอเข้าร่วมชุมนุมจำนวนกว่า 2,000 คน
ฉุนกว่าเพราะมัน
สอง สามเอาเลยครับเปี้ยงโอ้ โอ้สุดยอด เปี้ยววีร